และคลิปในวันนี้นะครับผมผมได้พาน้องๆในทีมงานของผมเนี่ยมาอยู่ในวงกลมแล้วครับแต่เป็นวงกลมที่อันตรายมากๆเลยนะทุกคนซึ่งคนสุดท้ายเนี่ยที่รอดก็ได้รับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับผมจะเป็นยังไงกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลยครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมไม่งั้นผมจะส่งนักกล้าคนนี้ไปต่อยคุณถึงบ้านไม่อะพี่ผมไม่กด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 อะไรนะน้องน้องไม่กดเหรอเฮ้ยไอ้น้องจัดการดิ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าไม่อยากให้มีชะตากรรมเดียวเหมือนน้องคนนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม MinerKunG นะครับผมก็วันนี้เราอยู่กันในทีมงานของผมทั้งหมดครับผมเย้
เย้
ตบมือตบมือ
ก็ โอ้ก็วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft เกมโชว์แล้วผมก็วันนี้นะผมเป็นมินิเกมห้ามออกจากวงกลมแล้วผมวันนี้มีใครบ้างครับผมวันนี้ผมจะให้ทุกคนแต่งคำคมจากสิ่งที่อยู่รอบตัวครับผมเริ่มจากนาทีครับ
คิดไม่ออก
อ่าอ่าอ่าจะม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 า
โอเคครับผมถือว่าเป็นคำคมที่ซาบซึ้งใจมากนะครับผมก็ต่อไปครับผมพี่กุลครับ สามมาสามมาไปเล่นตรงนู้นไป
นัดนัดสี่โมง
อ่ะคุณคุณโฟครับ
วอตชิวะโคโรชิมะ
บอกศาสตร์จากสิ่งของบอกจากแต่งคำคมจากสิ่งของรอบตัวครับ
ครับ
เอาเป็นว่าเราช่างจากส่วนนั้นดีกว่าครับผมวันนี้เราก็มีทีมงานทั้งหมดตรงนี้ครับผมคนจะตอบแปะช่องแต่ละคนครับตุ๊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 บนะอย่างนี้ก่อนดีกว่าก็คือทุกคนเห็นวงกลมรอบตัวนี้ไหมอ่าทุกคนทุกคนห้ามมาจากวงกลมนี้นะเราเรามาเริ่มสุ่มจากอ่ามินิเกมแรกกันเลย
เห็นแต่สี่เหลี่ยม
โอ้สุดยอดไปเลย
เห็นสี่เหลี่ยม
อะไรเนี่ยเปิดดิถ้ามึงอ้วนคืออะไรอะพี่โช
ก็อ๋ออันนี้ทำมาแล้วเอางี้ใครอยากเปิดใครอยากเปิดใครอยากเป็นคนกด
ผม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 
ผมผมผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยห้ามออกนะห้ามออกนะยังห้ามออกนะแป๊บนึงนะมาใครอยากเปิดใครอยากเปิด
ผมผมผม
อ่ะนาทีเข้าไปแล้วนาทีนาทีกด
ไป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 
กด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 เอามาเอามาเอามาไหนอย่างแรกมินิเกมที่เราได้ก็คือเอาชีวิตรอดจาก monster เอาล่ะทุกคนทุกคนก็จะตาบอด
พี่ฟูอยู่พี่ฟูอยู่พี่ฟูอยู่
ดำเจอ monster แล้วเจอ monster แล้ว
เลย
อะไรคือความมืดแต่แม่งมีเงาวะ
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะระวังนะมันอันตรายนะอันตรายนะ
พี่เคิร์ก
อะไรอะไรอะไรพี่ไม่ใช่ creeper พี่ไม่ใช่ creeper
เกมนี้จะเกมนี้จะไม่หยุดถ้าไม่มีคนถ้าไม่มีคนออกจากวงกลมครับ
แล้วแล้วถ้าตายอ่ะ
โอ้ยโอ้ยตายจะ
ตายได้นาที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 เกี่ยวแล้ว
เฮ้ย
เหี้ยเหรอ
โอ้ย
เสียวเสียวเสียวเกือบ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 สี่ตัวเนี่ยไปลงคนอื่นบ้างไป
โอ้
พี่เล็ก
โอเคมินิเกมแรกจบแล้วก็คือพี่เล็กตกรอบครับผมไปกดปึ๊บโยนมา
ได้อะไร
ห้ามกด W A D
เอ้า
ก็คือทุกคนจะกดได้แค่ตัว S ใช่ก็คือถอยหลังได้แค่นั้นพร้อมยัง
แล้ว
โทษทีผมชอบพี่เขาถอยหลังพอดี
สามสองหนึ่งเริ่ม
มันตีกันได้ด้วยเหรอวะ
ได้ดิโอเคได้ทำไม
เฮ้ย
พี่เดินผมทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามกู creeper
เออ creeper ไอ้เก้าเก้าเก้า
เก้าตายแล้วเรียบร้อยครับผมแป๊บนึงครับขออนุญาตสัมภาษณ์คุณก้าวครับคุณก้าวรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่แล้วคนกดตาย
รู้สึกว่าผมโดนโดนสี่ตัวติดเลยครับ
โอเคไปคนต่อไปใครกดเฮ้ยไม่ผู้ชายกดเยอะแล้วผู้หญิงบ้างมาใครจะเป็นคนผู้หญิงคนไหน กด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 ครับ
โอเค
กดมา
นาทีงอแง
เพิ่มต่อไปได้
โดนตัดคิว
ใครรอดโอเคอย่าอ่าอันนี้คือมินิเกมต่อไปใครรอดคนสุดท้ายแพ้เฮ้ยไม่ใช่ดิไปดิไปดิไปดิ
จริงอ่ะ
ไปไปไปใครรอดคนสุดท้ายได้ของครับ
มานี่โฟมานี่
พี่เคิร์กพี่เคิร์ก
มึงคนแรกเลยมึงพี่เป็นโฟตาย
ว่าแล้วมันยังไม่
เฮ้ยยายาพี่
แล้วมึงจะมาเอากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไปไป โอ้
ยเดี๋ยวรักจะตายแล้วใครรอดคนสุดท้ายครับใครรอดคนสุดท้าย อันนี้ก็คือยังได้เล่นนะอันนี้ก็คือยังได้เล่นนะอันนี้เป็นแค่มินิเกมต่อไปพี่กันนนเป็นหนูแฮมสเตอร์อะ
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ไปไป โอ้ย
โอเคเคิร์ดได้ของครับผมโอเคทุกคนเข้าวงมาได้เลยโอเคมาเดี๋ยวนึงนะของที่คุณจะได้คือกำลังหาอยู่
โล่
อ่าแป๊บนึงนะ
แล้วไม่อยากไม่ไม่อยากบอกเลย
อันนี้เอาอันเดียวพอเอาไปเฮ้ยไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทมาตอนนี้คือ เอ็ม เจ เป็นความหวังของเพื่อนๆนะผมว่าจะได้ของดีหรือไม่ไหนจงมาหน่อย
ได้อะไรเอ่ย
ต่อไปก็คือตาบอดเหมือนกันก็คือตรงที่ว่า
Warden แน่เลย
Ender Dragon
อย่าบอกนะ Ender Dragon ก็เกินไป
ทุกคนต้องยิงกันนะยิงกัน
เฮ้ยมีคนตายแล้ว
เอากูตายแล้ว
เดี๋ยวเอาตายแล้วเหรอเอาจบจบไหม
อ่ะใครตายนะเมื่อกี้ใครตายนะเมื่อกี้ใครตายกล้องตายกล้องตายโอ้โหกล้องตายครับผม
เอาตายเอาตายสองเอา
โอเคกล้องตายตอนนี้กล้องก็แพ้ไปแล้วครับผมเสียใจด้วยนะครับคุณกล้องอ่าคุณกล้องคุณกล้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่าช็อตฟิวมากครับผมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรกัน
คุณแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดครับไปครับคุณแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดครับโอเคโอเคมาใครอยากกดครับต่อไปใครอยากกด
ผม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 
เกาะเกาะเกาะ
อ๋อเกาะ
เสื้อ
ไปกดได้อะไรครับ เดี๋ยวกดแล้วยังเนี่ย
กดแล้ว
โอเคเอาไหมให้คนต่อไปกดใครยังไม่ได้กดบ้างใครยังไม่ได้กดบ้างมา
ยังไม่ได้กดไงก็เมื่อกี้ไง
อ๋อโอเคเมื่อกี้อ่าโอเคอย่างต่อไปขออนุญาตเสกของแป๊บหนึ่งมาทุกคนครับผมจะให้สติ๊กกับแต่ละคนโอเคทุกคนใครรอดเอ้ยใครทางนี้ใครออกแพ้นะผมสามสองหนึ่งเริ่มไป
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นาที
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่คุณเกือบออกพี่คุณเกือบออกเมื่อกี้เหยียบเส้นเมื่อกี้พี่คุณเหยียบเส้น โอ้ยโอเคพี่คุณแพ้แล้วโอ้โห
นกแบ็คคอตไก่
โอ้ยโนแบ็ค
โอเคหยุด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 อ่ะเคิร์ดเอาเสื้อขึ้นไป
โอเค
มันก็ขอรางวัลไงโอเคนี่ต่อไปตานี้ผมขอเป็นคนกดนะครับผม
เอาแล้ว
พี่ชายทำอะไรกัน
ต่อไปก็คือใครรอดคนสุดท้ายแพ้
จริงอ่ะ
ใครรอดคนสุดท้ายแพ้สามสองหนึ่งเริ่ม นาทีนาทีแพ้แล้ว แพ้แล้วโอเค
ก้าวทำไมทำไมก้าวหัวเล็กอ่ะทำไมก้าวหัวเล็กอ่ะ
มินิเกมต่อไปนะทุกคนผมจะแจกของให้แต่ละคนนะทุกคนเห็นบนนี้ปะนี่ทุกคนบนนี้จะมีกระเป๋าตังค์อยู่เว้ย
โชว์โชว์โชว์หันหลังมาดูดิ
ไหน
เฮ้ย
มาดูหลังคนตาย
นี่ ไปดูโมเดลที่ทำ
โมเดลเท่จังเลยทุกคนมันจะมีกระเป๋าตังค์อยู่ด้านบนนะแล้วผมก็จะแจกของให้แต่ละคนเลยเอางี้ดีกว่าทุกคนอยู่อยู่อยู่กันตรงนี้ก่อนอยู่กันตรงนี้ก่อนทุกคนมาอยู่กันตรงนี้เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดโอเคมีเจ็ดกล่องนะทุกคนทุกคนเลือกกล่องกันได้เลยไปยืมมันกล่องนั้นไปโอเคห้ามเปิดกล่องนะห้ามเปิดก่อนห้ามเปิดก่อนโอเคนี่คือกล่องที่ทุกคนเลือกนะต่อไปนี้ทุกคนหยิบของจากกล่องครับหยิบของจากกล่องตัวเอง
โอ้โห
ได้เก้าอี้นัดได้อะไรนัดได้อะไรโอเค เอ็ม จี ได้อะไร ได้พรมโค ต้นไม้เคยได้อะไร <laughs> ชาวไร่โอเคทุกคนก็คือของที่ทุกคนได้นะผมจะต้องเอาของที่ตัวเองได้เนี่ยไปทำเอามาเก็บเงินด้านบน
โอเค
สามสองหนึ่งเริ่ม ต้นต้นไม้ใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวเคิร์ดขี้โกง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนัดมาแล้ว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  เฮ้ยได้เงินไหมขุดครับขุดขุดขุด เฮ้ยผลักกันได้นะโอเคครับผมนัดได้ไปแล้วนะครับผมกับเงินโอเคนัดเป็นผู้ชนะในเกมนี้
โอ้โหน้ำน้ำ
มากเลยครับ
โอ้โห
มันรักโลกปลูกต้นไม้เต็ม
มาหนึ่งหยุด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 พอได้แล้วโอเคอย่างสุดท้ายเป็นมินิเกมที่ค่อนข้างที่จะยากน่าดูจริงๆนะอะไรเนี่ย
ยากมากอะไร
ชิวจังเลยก็คือทุกคนต้อง
ต้อง
ต้อง
เดี๋ยวผมเจอสติ๊กสติ๊กให้ทุกคนใหม่ เดี๋ยวพอผมเดี๋ยวพอ stick ได้ค่ะเดี๋ยวพอได้ทุกคนได้ stick นะทุกคนจะตีกันได้เลยสามสองหนึ่งเริ่มโอ้โหตีกันนวลจังเลย ไอ้เกียร์ไอ้นั่นไอ้เกียร์
โอ้ยออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกแล้วมีคนออกหนึ่ง
ออกแล้ว
ว้ายออกแล้วออกแล้ว
โอเคออกแล้ว เอ็ม เจเหลือนัดเหลือนัด เฮ้ยห้ามนั่งเก้าอี้ห้ามนั่งเก้าอี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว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 
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ็ม เจ เอา เอ็ม เจ เอาลุยลุย เฮ้ย
ก้าวทำไงอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหถือว่า
ไม่เข้าอ่ะ
หญิงแกร่งครับผมโอเคมาเราขออนุญาต สัมภาษณ์คุณ เอ็ม เจ ครับผมคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขำค่ะ
ขำ
ครับผม
เป็นคำตอบที่ดูน่าภาคภูมิใจมากนะผมโอเคในฐานะที่คุณเป็นผู้ชนะนะครับผมจะให้ให้ถ้วยรางวัลกับคุณนะครับผมถือถ้วยรางวัลหน่อยครับผมโอเคในฐานะที่เป็นผู้ชนะผมทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามแล้วผมบนหัวเนี่ยจะมีช่องเขาอยู่นะผมก็ไปกดติดตามนะทุกคนกดติดตามเข้าไปเลยโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมโอ้ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
อยากได้ช่วยกินข้าวต้มครับอยากได้ช่วยกินข้าวต้มครับ
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
โอ้